นี่มันเป็นรางดีหรือรางร้ายกันแน่เนี่ย
ไดโนเสาร์ก็ไม่น่าจะใช่นะ
แพนด้า
ใครน่ะ
แพนด้าเป็นอะไรไป
กัปตันทำไมถึงฮะเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
แพนด้า
เธอเป็นใครออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เป็นคนบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ระวังอย่าเข้าใกล้นะ
นั่นใครน่ะออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะที่นี่ที่ไหนอีกเนี่ย
แพนด้า
หรือนี่จะเป็น แล้วนายจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นการทดลองสมองในภาชนะก็ร่างของนายนี่ไงบางทีฉันอาจจะเป็นร่างโคลนนิ่งของนายก็ได้นะเรื่องมันชักจะเป็นยังไงแล้วนะสมอง ถึงเวลาวิทยาศาสตร์สมองในภาชนะเป็นการทดลองทางความคิดโดยการเอาสมองของคนออกจากร่างกายใส่ไว้ในถังของเหลวที่มีชีวิตและเชื่อมต่อกับเซลล์ประสาทด้วยสายไฟเข้ากับซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ซึ่งจะให้แรงกระตุ้นทางไฟฟ้าเหมือนกับที่สมองได้รับปกติสมองในภาชนะจะจำลองภาพเสมือนจริงทำให้เราสับสนว่านี่คือเรื่องจริงหรือจินตนาการ เป็นไปไม่ได้สมองในภาชนะเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น
แพนด้า
เธอเป็นใครกันแน่
แพนด้าแพนด้าตื่นแล้ว
ที่นี่ที่ไหน
แพนด้าเร็วเข้า
เธอคือนานะ ชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ